เมื่อฝูงนกกระจาบโดนนายพรานจับทุกวัน พวกนกจะมีวิธีรักษาชีวิตยังไง มาฟังกันค่ะ นิทานชาดกเรื่อง ฝูงนกกระจาบกับพรานนก ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีฝูงนกกระจาบหลายพันตัว แล้วก็มีพรานนกคนหนึ่ง มักจะจับนกกระจาบไปขาย โดยใช้วิธีหว่านข้าวเปลือกล่อให้นกลงมากิน แล้วก็เหวี่ยงตะข่ายจับนก ทำให้เขาได้นกจำนวนมากนำไปกินและขายเลี้ยงชีพ ภายหลังนกกระจาบจ่าฝูงรู้วิธีรอดจากตะข่ายของนายพราน จึงบอกนกในฝูงว่าเมื่อนายพรานเหวี่ยงตะข่าย ก็ให้ออกแรงบินพร้อมกัน พาตาข่ายลอยขึ้นไปวางบนยอดไม้ แล้วบินลอดตาข่ายด้านล่างเอาตัวรอด เหล่านกบริวารทั้งหมดก็เห็นด้วย เมื่อถูกตาข่ายคลุม ก็พากันออกแรงบิน ยกตาข่ายลอยไปค้างบนกอไผ่ แล้วบินลอดลงด้านล่างของตาข่ายเอาชีวิตรอดได้ทั้งหมด นายพรานนกกว่าจะนำตาข่ายลงมาได้ก็เย็น และกลับบ้านด้วยมือเปล่าทุกครั้ง หลายครั้งเข้าจึงถูกภรรยาด่าว่า ทั้งยังไม่มีนกไปขายเลี้ยงชีพ เขาปลอบใจภรรยาว่านกกระจาบฝูงนี้ฉลาดมาก มันพร้อมใจกันยกแหไปไว้บนยอดไม้ แต่หากมันแตกคอกันเมื่อใด เมื่อนั้นเราจะจับมันได้ทั้งหมด สองสามวันต่อมานกกระจาบตัวหนึ่งบินลงมาบนพื้นอย่างรวดเร็ว ไม่ทันสังเกตไปเหยียบหัวนกกระจาบอีกตัวหนึ่งเข้า ทะเลาะวิวาทกันยกใหญ่ ไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายก็ต่างโอ้อวดว่าตัวเองเก่ง ต่อมานายพรานก็ปล่อยเหยื่อและแอบซ่อนอยู่เหมือนเคย ฝูงนกกระจาบต่างบินลงมากินอาหาร นายพรานก็เหวี่ยงตาข่ายคลุมนกกระจาบทั้งหมด แต่คราวนี้นกแต่ละตัวต่างนิ่งเฉยไม่ยอมบิน และเกี่ยงกันว่า ใครที่บอกว่ามีกำลังมากก็บินขึ้นไปสิ เมื่อเหล่านกไม่รวมแรงรวมใจกัน นายพรานจึงจับนกทั้งหมดไปขายได้อย่างง่ายดาย